ข่าวของจีนนะครับที่ช่วงนี้เริ่มค่อนข้างที่จะหนาหูเลยนะครับก็คือเรื่องของการเข้ามาคุมสถานการณ์ของราคานั่นเองครับหลังจากที่ BYD ครับประกาศลดราคาสูงสุดถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ สวัสดีครับพบกับรายการ อี วี Station by HC Group นะครับรายการที่จะนำข่าวสารในแวดวงของรถไฟฟ้า BYD มาให้กับทุกท่านได้ชมกันนะครับและที่เราเกริ่นไปนะครับอย่ายุ่งกับสงครามราคานะครับด้วยการทำสงครามราคาเพราะอาจจะทำให้ตลาดพังได้ ซึ่งเรื่องนี้นะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับที่ทาง BYD นะครับประกาศในเรื่องของการเปิดแคมเปญลดราคาแบบบ้าระห่ำเลยนะครับอันนี้ลดราคาสะเทือนทั้งวงการ อี วี เลยนะครับลดสูงสุดเนี่ยถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครอบคลุมไปถึง ยี่สิบสอง รุ่นที่มีขายกันอยู่ในตอนนั้นเลยนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าครั้งนี้เป็นการลดราคาครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งของ BYD เลยครับและฝั่งของคู่แข่งนะครับไม่ว่าจะเป็น Geely เองก็ดีนะครับหรือว่า Chery เองก็ดีครับก็ต้องทำการปรับราคาลงมาเช่นเดียวกันครับเพื่อเริ่มสงครามนี้นะครับกลายเป็นสงครามราคาที่ดุเดือดที่สุดในปีนี้เลยครับซึ่งล่าสุดเนี่ยทางรัฐบาลจีนเองนะครับก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เหมือนกันนะครับเนื่องจากว่ามันเริ่มเกิดความกังวลในเรื่องของตลาดรถ อี วี นะครับว่าอนาคตเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับมันก็เลยเขาเรียกว่าจีนเนี่ยก็เลยเริ่มที่มีการพูดถึงเรื่องนี้โดยกระทรวงอุตสาหกรรมแล้วก็กระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศของจีนเนี่ยเข้ามาแถลงข่าวนะครับในเรื่องนี้ด้วยนะครับโดยแจ้งว่าการเข้ามาเตือนในครั้งนี้ผมมองว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยนะเพราะว่าการแข่งขันในแบบนี้มันอาจจะทำลายในเรื่องของเสถียรภาพเนาะของวงการอุตสาหกรรมรถยนต์ อี วี ในระยะยาวได้นะครับซึ่งทาง เอ็ม ไอ ไอ ที หรือว่ากระทรวงอุตสาหกรรมและสารสนเทศของจีนนะครับเข้ามาเตือนแล้วก็พยายามที่จะจับมือกับทางหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานของภาครัฐที่เป็นหน่วยงานเกี่ยวกับกฎหมายนะครับเพื่อเข้ามาควบคุมในเรื่องของกลไกในเรื่องของการควบคุมพฤติกรรมของผู้ผลิตรถนั่นเองนะครับเพื่อไม่ให้ทำการลดราคานะเพื่อที่จะรักษาสมดุลให้เกิดขึ้นในวงการรถยนต์นั่นเองนะครับเพราะว่าการที่จะทำสงครามแบบนี้มันมีโอกาสที่จะทำให้เกิดเอฟเฟกต์ที่ไม่น่าจะไม่น่าจะดีนะครับแล้วก็ไม่น่าที่จะให้เกิดขึ้นในวงการอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้านะครับซึ่งถึงแม้ว่านะครับในความเป็นจริงเนี่ยราคาของรถที่มันถูกลงอ่ะถูกต้องครับเป็นข้อดีเขาเรียกว่าเป็นส่วนดีเป็นข้อดีที่ทำให้ผู้บริโภคเนี่ยได้ผลประโยชน์ไปเต็มๆนะครับแต่มันจะส่งผลกระทบกับเทคโนโลยีอุตสาหกรรมในการผลิตในอนาคตข้างหน้านั่นเองครับนี้สงครามครั้งนี้เนี่ยเรายังไม่สามารถคาดการณ์ได้นะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับแล้วก็จะมีผู้ผลิตรายไหนนะครับที่จะพ่ายแพ้ในสงครามนี้บ้างนะครับซึ่งข่าวก็เริ่มออกมากันอย่างหนาหูเช่นเดียวกันซึ่งเพื่อนๆก็สามารถที่จะกดติดตามเพจของเราไว้นะครับเพื่อที่จะได้ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวของวงการรถยนต์ไฟฟ้า BYD นะครับรวมถึงข่าวสารของรถยนต์ไฟฟ้าในโลกด้วยนะครับ